ชาวเน็ตวิเคราะห์นะครับหากวันหนึ่ง BLACKPINK เนี่ยยุบวงเนี่ยสาวๆทั้งสี่คนเนี่ยจะไปทำอะไรกันนะครับวันนี้นะครับทางช่องขอนำเสนอนะครับสกู๊ปดีๆนะครับข้อมูลนี้จากเว็บไซต์ Korean Bo นะครับเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็สนใจหัวข้อนี้นะครับการแยกวงหรือการยุบวงของสาวๆ BLACKPINK เนี่ยน่าจะห่างไกลจากความเป็นจริงนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนก็กำลังสนใจกับการ comeback ของสาวๆ BLACKPINK ซึ่งจะมีในเดือนมิถุนายนนี้นะครับแต่ประเด็นนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าไม่มีคนพูดถึงนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยโซเชียลมีเดียของเกาหลีใต้เนี่ยมีการหยิบยกเอาหัวข้อนี้ขึ้นมาถกเช่นกันนะครับโดยมีชาวเน็ตเนี่ยต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันไปต่างๆนานานะครับโดยในคลิปนี้นะครับก็ได้แปลมาจากเว็บไซต์ Korean Bo นะครับแล้วก็มีชาวเน็ตเนี่ยก็เข้ามาลงคอมเมนต์แล้วก็บอกว่าจีซูเนี่ยจะหันไปสู่แวดวงของการแสดงนะครับแล้วก็มีการปล่อยซิงเกิลเป็นครั้งคราวนะครับเพราะว่าความฝันแรกของเธอเนี่ยคือเป็นนักแสดงนะครับหลังจากที่วง BLACKPINK เนี่ยมีการยุบวงนะครับก็ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจีซูเนี่ยมีพรสวรรค์ในด้านการแสดงนะครับเธอเนี่ยได้รับการคัดเลือกให้เป็นนักแสดงของ วาย จี นะครับซึ่งการันตีว่าผลงานของเธอหรือว่าฝีมือของเธอหรือทักษะในการแสดงเนี่ยก็มีความสามารถเลยทีเดียวนะครับในฐานะนักร้องของ วาย จี พูดได้เลยว่าจีซูเนี่ยมีความเพียบพร้อมและเป็นไอดอลหญิงที่มีความสามารถในด้านการแสดงนะครับและหลายๆคนก็สงสัยนะครับหาก BLACKPINK เนี่ยยุบวงนะครับภายในอีกสามปีข้างหน้านะครับเนื่องจากสัญญาก็อาจจะหมดไปนะเจนนี่เนี่ยจะเลือกเส้นทางไหนให้กับชีวิตของเธอนะครับก็มีหลายๆคนเนี่ยบอกว่าเธอน่าจะมีทางเลือกมากที่สุดนะครับในฐานะไอคอนสไตล์นะครับเธอสามารถที่จะเป็นนักออกแบบแฟชั่นหรือว่าเป็นนางแบบเต็มเวลาได้เลยนะครับก็พูดง่ายๆว่าเธอมีความสามารถสูงที่จะเป็นศิลปินเดี่ยวและมีและได้รับความประสบความสำเร็จมากที่สุดนะครับเพราะว่าเธอมีชื่อเสียงและโด่งดังมากนะครับโดยเฉพาะในเกาหลีนะครับและหากจะพูดถึงสาวคนถัดไปนะก็จะเป็นโรเซ่นะครับแฟนๆก็ตระหนักถึงความหลงไหลในการเล่นดนตรีของเธอนะก็มีคนสงสัยว่าหากวงถูกยุบจริงๆเนี่ยเธอจะไปร่วมงานกับบริษัทอื่นๆนะครับซึ่งจะทำให้เธอได้แสดงความสามารถของเธอได้อย่างเต็มที่นะในฐานะศิลปินเดี่ยวนะครับเพราะเธอเนี่ยทำได้ดีในด้านแนวดนตรีแนว อาร์ แอนด์ บี นะครับสามารถร้องเพลงได้หลายภาษานะรวมถึงภาษาเกาหลีและภาษาอังกฤษนะพูดง่ายๆว่าเธอเกิดที่ประเทศนิวซีแลนด์นะครับและเมื่ออายุแปดขวบเนี่ยจึงย้ายไปที่ประเทศออสเตรเลียนะครับจึงมั่นใจได้เลยว่าทักษะในการพูดภาษาอังกฤษของเธอและการเล่นกีตาร์ของเธอเนี่ยก็ไม่แพ้ใครเลยนะสำหรับใครที่จะเล่นกีตาร์ได้ในแบบที่เป็นผู้หญิงแบบเธอนะครับและปิดท้ายด้วยสาวลิซ่านะครับแฟนๆก็ได้รับชมวาไรตี้นะครับ Youth With You สองนะครับต่างก็ได้เห็น ความเป็นคนเข้มงวดและใส่ใจของเธอนะ ซึ่งเชื่อว่าเธอน่าจะเป็นโค้ชหรือ commentator ได้ดีนะครับ รวมทั้งเธอเนี่ยยังมีทักษะในการเต้นที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะ ขอให้ สิบ ดาวเลยก็ว่าได้เลยนะ เธอเนี่ยอัปโหลดวิดีโอและสอนการเต้นออนไลน์นะครับ กลายเป็นครูสอนเต้นที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้เลยนะ ในตอนนี้นะครับ ขอขอบคุณนะครับแหล่งข้อมูลนะครับจาก Korean Bo นะครับ ก็อันนี้ก็แปลมาจากเว็บไซต์ Korean Bo นะครับ ก่อนจบคลิปนะครับ ใครๆที่ยังไม่กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งก็สามารถกดเพื่อรับฟังข่าวสารทางช่องของเราได้นะ เพียงสนับสนุนเราแค่กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเท่านั้นเองนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ